มาเจอกันที่ร้านมีน้ำมีปลากันเถอะ ร้านชื่อเก๋ๆที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงในจังหวัดฉะเชิงเทราบรรยากาศดีเพราะที่นี่วิวสวย และสามารถเห็นวัดหลวงพ่อโสธรบนโค้งแม่น้ำอย่างชัดเจน ส่วนอาหารของเขาต้องบอกว่าเด็ดต้องมาลอง มีตั้งแต่ทอดมันกุ้งชิ้นใหญ่ เสิร์ฟมาบนเสา 4 ชิ้น เนื้อแน่น ๆ เต็มคำด้วยเนื้อกุ้ง ต้มยำไก่บ้าน ที่มีรสชาติหอมโดดเด่นของเครื่องต้มยำและไก่บ้าน รสชาติจัดจ้าน เซตอาหารเหนือที่มาครบเครื่องทั้งแคบหมู ไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง อร่อยเหมือนบินไปทานที่เชียงใหม่ส้มตำกุ้งสด ที่กุ้งสดจนยังไม่ทันบอกลาแม่กุ้ง แซ่บมาก เห็ดหอมสดผัดน้ำมันหอย เห็ดหอมสดผัดพร้อมกับน้ำมันหอยที่เข้มข้น เมนูอร่อยที่อยากแนะนำอยากนั่งพักผ่อนใช่ไหม ร้านนี้มีที่นั่งให้เลือกหลายโซน ทั้งฝั่งคาเฟ่และฝั่งร้านอาหาร ทุกโซนมาพร้อมกับวิวสวยที่น่าตื่นเต้นของแม่น้ำบางปะกง อย่าให้โอกาสนี้ผ่านไปมาทานกันที่มีน้ำมีปลานะครับ คลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวไปกินของอร่อยที่ไหน กดติดตามกันไว้เลยครับ